หมดเวลาค่ะ
มีใครน้อยกว่า หกสิบห้า ครั้งไหมคะ ไม่ได้นับเลยอ๋อค่อยอันนี้อันนี้ทดสอบนะคะ ค่อยเอาจริง เหยียดขา ขาด้านซ้ายไปข้างหน้านะคะ กระดกปลายเท้าขึ้น ขาข้างขวายังอยู่ตรงอยู่ นั่งเหมือนนั่งเก้าอี้ปกตินะคะ เข่าไม่งอนะคะ เข่าไม่งอค่ะ ค่ะ ขาตึงเข่าไม่งอนะคะ เหยียดออกไปให้ได้มากที่สุด ถ้าใครไม่ถึงติดลบนะคะ ถ้าใครเกินนี้บวกดีนะคะ ถ้าใครพอดีเลยก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ อ่า ขิงเอาไม้บรรทัดวัดหน่อย อ่า เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะวัดโดยไม้บรรทัดให้แบบนี้นะคะ ตอนทดสอบจริงนะคะ อันนี้ดูประเมินความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อส่วนล่าง กล้ามเนื้อหลังเอวอะไรพวกนี้นะคะ โมเดลเราก่อนก็ได้ค่ะ เอื้อมแขนแตะมือทางด้านหลังนะคะ อันนี้เพื่อเพื่อประเมินความอ่อนตัวของร่างกายส่วนบนนะคะ โดยเฉพาะหัวไหล่นะคะ ถึงไหมคะ ปลายนิ้วถึงกันไหมคะ ไม่ถึง โอ้แข็งมากเลยนะคะ ไม่ถึง แสดงว่าจะมีปัญหาเรื่องการปวดหลัง กล้ามเนื้อหลังไม่ค่อยได้ยืดเหยียดนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครไม่ถึงก็คือติดลบนะคะ เอาคุณพ่อสวัยมีหารกันบ้าง ปลายมือชนกันค่ะ ใช่ค่ะ แบบนั้นนะคะ อันนี้ก็คือที่เลยมาก็ได้นะคะ เลยมาก็เป็นบวกค่ะ ก็แสดงว่าดีนะคะ เกณฑ์เขาบอกว่าผู้ชายต้องมากกว่าหรือเท่ากับสี่นิ้วนะคะ ผู้หญิงมากกว่าหรือเท่ากับสองนิ้วนะคะ อ่า วิธีที่หกค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ อ่า วิธีกลับ สิบหก ฟุตนะคะ สิบหก ฟุตนะคะ ใช้เวลาจะถามว่าใช้เวลากี่วินาทีนะคะ ตัวนี้นะคะ ทั้งไปและกลับนะคะ เวลานั่งให้นั่งพร้อมที่จะก้าวนะคะ เอาขาข้างที่เราถนัด ยื่นออกมาข้างนอก พร้อมที่จะก้าวเดินต่อตอนขณะทดสอบนะคะ เวลานั่งให้ทำท่าแบบเหมือนในรูปนะคะ ทำแบบนี้เหมือนในตัวอย่างนางแบบเราก็ได้ค่ะนะคะ พร้อมไหมคะ เจ็ดวินาทีนะคะ อ่า เกณฑ์เสี่ยงก็คือมากกว่าเก้าก็แสดงว่าปกตินะคะ สามารถที่จะลุกลงจากรถลุกเดินไปไหนได้ อันนี้จะดูการก้าวเดินลงจากรถเมล์พวกรถโดยสารอะไรพวกนี้หรือรถที่เรานั่งนะคะ อันนี้จะเป็นเกณฑ์เสี่ยงของเราขอบคุณค่ะน้องโยง อันนี้ก็คือ